สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเราอีกแล้วนะครับ วันนี้จัด ปั๊มนะครับ ชุด control Lebento นะครับ กับปั๊ม Lebento ตัวใหม่เลยนะครับ มาใหม่ตัวนี้ กับแผง mono half cell นะครับสี่แผง mono half cell สี่แผงนะครับ สามร้อยเจ็ดสิบวัตต์ อนุกรมกันนะครับสี่แผง ครับ ปั๊มสองแรงนะครับ ขนาดท่ออยู่ที่ สองนิ้วนะครับ หย่อนลงประมาณ เจ็ดท่อนนะครับ หย่อนลงเจ็ดท่อน นี่นะครับ น้ำ ไปดูน้ำกัน ไหลแรงมากเลยนะครับ ท่อสองนิ้วนะครับ ท่อสองนิ้ว หย่อนลงเจ็ดท่อนนะครับ ปั๊ม Lebento นะครับ วันนี้ปั๊ม Lebento จัดให้เลย แผง mono half cell โครงสร้างนะครับเหล็กกัลวาไนซ์ สูงร้อยหกสิบด้านหลังสูงร้อยแปดสิบนะครับผม ช่างนึกครับ ช่างสมนึกครับโซลาร์เซลล์ นี่นะครับ ทดลองมาสามชั่วโมงแล้วนะครับ น้ำยังไม่ขาดเลยครับตอนนี้
บอกแม่ว่าเจาะโดยช่างเจาะทีมงานผม
จัดไปครับ จัดไป แตกแตนอีกแล้วนะครับ ไปดู ปั๊ม Lebento นะครับ แรงดันอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหกโวลต์นะครับหนึ่งร้อยสามสิบหกโวลต์ กระกินกระแสอยู่ที่ สี่จุดสี่ แอมป์นะครับ วัตต์อยู่ที่หกร้อย หกร้อยหกวัตต์นะครับ ความเร็วรอบอยู่ที่สองพันหนึ่งนะครับ สองพันหนึ่งรอบ สองพันหนึ่ง อาร์ พี เอ็ม ครับ นี่นะครับ ปั๊มตัวใหม่ Lebento สุดยอด สุดยอด